ง่ำ ลิ้มรส อร่อยไหม อืม อร่อยสิ งั้นตอนนี้เจ้ายังอิ่มอยู่ไหมล่ะ เอ๊ะ ข้ายังไม่อิ่มนะ พวกเจ้ารีบๆแต่งงานกันซะเถอะ ช่างน่ารำคาญจริงๆ ไม่ชอบใจ กำแน่น ส่วนอยู่กับหยุนอิ่งใกล้มีเรื่องมงคลแล้ว พวกเราอย่าอยู่ที่นี่รบกวนพวกเขาเลยนะ จากไป น้อมส่งเสด็จลุง ทำไมอยู่ๆก็กลับไปซะแล้วล่ะ เอ๊ะ ส่วนอยู่ เมื่อครู่ที่เสด็จลุงพูดว่าใกล้จะถึงเรื่องมงคลหมายความว่ายังไงกันเหรอ ก็เมื่อเช้าเสด็จพ่อส่งคนมาแจ้งว่าวันที่3เดือนหน้าจะเป็นวันมั่นหมายของพวกเรานะสิ อะ วันที่3เดือนหน้าอย่างนั้นเหรอ 1 2ก็อีกไม่กี่วันแล้วนี่นา นี่มัน ถ้าเจ้ายังตัดสินใจไม่ได้ ข้าจะขอให้เสด็จพ่อเลื่อนวันออกไปก่อนก็ได้นะ เออ เลื่อนอะไรกันล่ะ ข้ายินดีจะแต่งกับเจ้า อีกอย่างยิ่งกำหนดการไวเท่าไหร่ ฝ่าบาทก็จะแต่งตั้งเจ้าเป็นองค์รัชทายาทไวเท่านั้นนะ เมื่อถึงเวลาที่ภารกิจสำเร็จ ข้าก็จะต้องจากไป ช่วยให้เจ้าได้เป็นฮ่องเต้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าจะทำให้เจ้าได้ อิงเอ๋อ ข้าไม่เคยคิด จะใช้เจ้าเป็นเครื่องมือเลยนะ ทำไมถึงได้โมโหขนาดนี้ ข้าไม่ได้ตะคอกเจ้า ไม่ได้โมโหใส่เจ้า ข้าแค่อยากบอกว่า ข้าแค่อยากอยู่กับเจ้าอย่าง ไม่ว่าเจ้าจะเป็นพระแม่ หรือไม่ ข้าก็อยากจะแต่งงานกับเจ้า มีเพียงเจ้าคนเดียวที่จะเป็นภรรยาของข้าได้หรือไม่ เออ เรื่องนั้นน่ะ ได้สิ ข้าเองก็อยากแต่งงานกับเจ้าเช่นกัน ไม่อยากเสียเวลาที่จะได้เวลาอยู่กับเจ้าไปแม้แต่วันเดียว เจ้าชอบข้า ข้าเองก็ชอบเจ้าเหมือนกัน ข้ารู้ถึงความในใจของเจ้าที่มีต่อข้านะ ข้าไม่ได้ชอบเจ้า แต่ข้ารักเจ้า อย่างที่ไม่เคยรักใครเช่นนี้มาก่อน เอ๊ะ ข้าเคยเล่าเรื่องน่าเศร้าใจในวัยเด็กที่ข้าได้พบเจอมาให้เจ้าฟังแล้ว เดิมข้าคิดว่า ข้าจะไม่มอบความจริงใจให้กับผู้ใดอีก แม้แต่ว่าที่ภรรยาของข้า และนั่นเป็นสิ่งที่เสด็จพ่อประสงค์ ข้าได้เตรียมใจไว้แล้วล่ะ ว่าจะไม่มีคนรัก แต่เมื่อเจ้าปรากฏตัวขึ้นทำให้ข้าไม่ทันได้ตั้งตัว ข้าหยั่งเชิงเจ้า หลอกใช้เจ้า ข้าคิดว่าเจ้าเป็นหนึ่งในไส้ศึก นับหมื่นนับพัน เอ๊ะ แต่คิดไม่ถึงว่าเจ้ากลับกลายมาเป็นคนเดียวที่อยู่ในใจข้าได้ ดังนั้น ข้าจำทุกๆการกระทำและคำพูดของเจ้า ข้าอาจจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เจ้าไม่ได้ ข้ากลัวว่าข้าจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในใจเจ้าน่ะ อิงเอ๋อ เอ๊ะ ต่อไปอย่าปฏิเสธข้าอีกเลยได้ไหม คือว่า หน้าแดงละเลื่อ ข้า นายท่านนี่โง่จริงๆ ไม่พูดอะไรเลยสักคำเดียว เดี๋ยวข้าจะสอนท่านเอง ฟิว 365 ประโยคที่คนมีความรักต้องจำ ฟึบ อะ อย่าโกรธไปเลยนะ เจ้ากอดข้าดีกว่า กอดไว้แน่น ได้สิ นี่มันประโยคน้ำเน่าอะไรกันนะ อิงเอ๋อ เจ้าชอบให้ข้ากอดเจ้าแบบนี้เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ชอบสิ พวกเรารีบแต่งงานกันเถอะนะ เช่นนั้นเจ้าจะได้กอดข้าได้ทุกวันยังไงล่ะ กอดกันกลม ได้สิ ครึ่งเดือนต่อมาวังหลวง ข้าว่าพระแม่ต่างหากที่เป็นธิดาแท้ๆของฮ่องเต้ รอเดือนหน้าถึงงานอภิเษกขององค์ชายสี่กับพระแม่ ไม่รู้ว่าจะอลังการแค่ไหนกันนะ <laughs> นั่นน่ะสิ พระแม่ฐานะสูงส่งทั้งยังงดงามอีกด้วย จะต้องจัดงานอย่างยิ่งใหญ่แน่ๆเลยนะ <laughs> อะ นางไพร่ชั้นต่ำ เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรกัน องค์ชายสี่จะอภิเษกกับหยุนอิ่งได้ยังไง บ่าวไม่ได้พูดจาเหลวไหลนะเจ้าค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นงานมั่นระหว่างองค์ชายสี่กับองค์หญิงหยุนอิ่งแล้วนะเจ้าค่ะ ได้มีการแจ้งให้รู้กันทั่วเมืองหลวงแล้ว เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าไปสืบมาให้รู้ความ ว่ามันเรื่องเกิดขึ้นอะไรกัน เจ้าค่ะ ตั้งแต่ท่านแม่จากไป ข้าก็ไม่มีหน้ามีตาในวังหลวงเท่าเมื่อก่อน ต่อมาองค์ชายสี่เดินทางไปเมืองว่านโจว ก็ยิ่งไม่มีโอกาสได้พบเขาเลย คิดไม่ถึงว่าตอนนี้พวกเขาสองคนจะได้อยู่ร่วมกัน หยุนอิ่ง ไม่ว่าเจ้าจะได้ใจองค์ชายสี่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอเพียงเจ้ายังมีข้าอยู่ มุ่งร้าย ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าได้มั่นกันเด็ดขาด